มาแล้วครับผม ต้มปลา ไปตึกแหมาได้ซ้ำนี่แหละครับ ก้อยปลากำลังโชว์ฝีมือ พ่อครัวติดสายกับเมียอยู่ พ่อครัวติดสายกับเมียจะข้าว สงสัยสิเริ่มใหญ่
อืม
อยู่อย่างเดียว
กำลังก้อยปลา อืมกับหมู่ ไอ้แม่ไปใส่กันจ้ะ อืมอืม
เว้ยโทรมาหน่อยนี่เมียเว้ยโทรมา อยู่บ้าน ซิมนะครับผม
อืม
ต้มใส่ขี้ปลาน้ำส้ม นัวขมอำลำ สูตรหมู่ครับ ไปยังข้าวคั่ว คั่ว
อืม
พริกผง พริกขั่ว
เอาเอาเบิ่งแล้ว นอนแล้วบ่น่ะ เออนอนเฮีย เอ้
เป็นไงคุณเฒ่าเมาสิ
อืม
เมานอนไส
อืมเพื่อนนะ
พอไปเมาอยู่ไสมาล่ะ
อยู่ลาดมัน
โอ้ยเมียโทรมาบ่นี่
บอกว่านอน
เอ้าน้องมึงไม่อยู่บ้านเลยติ
เออ เอาเพชรมาเลย
เอาละแล้วแต่เอาสูตรมึงอะเผ็ดมันแซ่บ
เนาะ
บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้
เพชรครับ ซับพี่เขาเห็นบ่
นี่ตะหลิวอะ เอาซอยหอมเอาเลยหอมเด้อ
เออ
ซอย
เดี๋ยวจัดการเลย ไก่สิแล้วแล้วต้มปลาก็สุกแล้ว
ต้มปลากระสุกแล้วครับผม นั่นครับ เนื้อปลา คั่นเอาจนแบบเป็นผงเลย
เดี๋ยวบ่หอมเลยครับ
คือเก่าแล้วผมก็ซื้อเนาะบ่คั่วเอง บ่คั่วมันจะบ้านไหม
มันดี
นี่บ่คั่วมันจะบ้าน ย้ายไปทางใดล่ะ
ง่ายอยู่หั่นนะ
น้องเขามาฟ้องมา
เออ
ฟ้อง <laughs> ฟ้องกันได้หยังวะ <laughs> คลอดแล้วสิน้องมึง
หึอืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย แน่นอนเลย
มึงเด้ยามใดสิเอา
โอ้จังว่าอยู่ ข้างร้านเขามาทวงอยู่ มีลูกได้แล้วนะ แก่ตัวไปกว่าลูกจะรับปริญญา อายุก็ปาเข้าไปหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะเงี้ย
เออ แม่นความเขาเลย
แต่แมนอยู่ว่ะ มันจะหนีแล้วตอนนี้ ใส่หนีแล้วเบิดก่อนเหรอวะ เว้าหลายครับผู้ใดบ่มีหนี้ก็บ่แม่นเนาะ
อืม
มีแต่เด็กน้อยนะบ่มีหนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวปีนี้แหละวะ ถาซิมครับผม สูตรเด็ดเลยเด้ครับ เบิ่งฝีมือบ่ พู้นน่ะ
ก้อยเนาะ
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งจับถ้วยก้อยนี่มันหยังพู้นน่ะ
เอาซีมซีมซีมไปแล้ว
ซิมครับบัดนี้ ใส่ครบแล้วบ่บักนาวไหม
เอาเน่า
โอ้บักนาวเราปั้นแล้วแม่นบ่
เออแต่ว่าสมยังใส่อีก
นี่ไหมอูมามิ
ใส่แล้ว
ได้แล้วบ่เอาซิมครับบัด
แล้วผสมใส่อีก
อืม
สมบ่ได้อยู่
แซ่บ
ว่าบ่เฮ้ย
พอเลย
ว่ามันบ่เผ็ดเนาะกินกับบักพริกเอาเนาะ
อืม เอาเผ็ดอีก
กินกับบักพริกเอาเนาะ
เอาเผ็ดอีกเลย
บ่
อืม
บ่คักบ่
อืมบ่คัก โอ้แน่นอนวะ
กลัวอยู่บ่
บ่
ว่า
กินขัวติ
จักแล้วเฮาก็ได้สู่สถานการณ์แล้ว
ขัว ซิมอีกรอบครับผม
<laughs>
อืม สุดยอดเลยพ่อ
ก็บ่ ก็เอาเด้
แซ่บอืม ดูดนิ้วเลยอ่ะ มาครับบาดนี้
ใส่จานเด้
ตั้งบาด
เดี๋ยว ต้มเอาไว้ใส่อั่น กระบะ
อืม อ่ะเดี๋ยวตั้งนะครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด อุ่นนะครับ
กินเบิดบ่เฮ้ย
ซิมแล้ว โอ้ย ใส่เบิดเลยบ่บ่จงไปกินมื้อเช้าบ่
โอ้ยบ่นะ
มาครับบาดนี้ สองคนครับมื้อนี้ สุดยอด มีซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้สองคน